สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มากับเว็บ kmm-th.com นะฮะเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจอยากจะใช้ตัวโปรแกรมนะผมก็สามารถสมัครสมาชิกที่ด้านมุมขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะผมก็กรอกข้อมูลตามที่ตัวเว็บแจ้งนะผมสมัครสมาชิกฟรีนะฮะหลังจากที่เราสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะผมก็วันนี้นะผมก็จะมาสอนนะผมการปั้มไลค์นะผมเทคนิคการปั้มไลค์คนไทยแท้นะผมก็ง่ายๆเลยครับผมแค่เรามาที่หมวดหมู่ตรงนี้นะฮะ ก็สำหรับเว็บนี้นะครับผมก็จะปั้มไลค์ได้แบบว่าเนียนมากๆเลยนะผมเพราะว่าเป็นตัวคนไทยแท้นะผมมีตัวตนจริงๆนะผมสำหรับทุกเฟซที่ใช้ปั๊มนะฮะ เราก็มาเลือกบริการนี้เลยครับผม บริการนี่ครับมันที่หมวดหมู่นะบริการแนะนำของที่เว็บ KMM-TH นะครับผมหลังจากนั้นก็ให้เรามาที่นี่ครับผมเลื่อนมาหาคำว่านี่ครับผมถูกใจโพสต์คนไทยแท้นะฮะมีตัวตนจริงแล้วก็เลือกอันนี้เลยนะครับผมก็บริการนี้นี่ถือว่าเนียนมากๆเลยนะครับผมหลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่และบริการเรียบร้อยแล้วก็ให้เราไปที่หน้าเฟซของเรานะผมก็โพสต์อะไรสักอย่างหนึ่งลงไปนะครับผม นี่ครับผมสมมุติว่าผมโพสต์อันนี้นะฮะ ก็เราก็ต้องมาตั้งค่าสถานะของโพสต์ของเราให้เป็นสาธารณะก่อนนะผมอันนี้นะครับผมเขาให้ตั้งเป็นสาธารณะแบบนี้นะผม ถ้าเกิดว่าตั้งค่าเป็นสาธารณะถึงจะสามารถปั๊มได้นะผมถ้าไม่เป็นสาธารณะจะไม่สามารถปั๊มได้กันเลยทีเดียวนะผมอันนี้ต้องระวังกันด้วยนะผมข้อสำคัญเลยนะฮะหลังจากที่เราตั้งค่าสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะผมเราก็โพสต์ได้เลยนะผม ก็สำหรับเว็บนี้นะฮะขั้นตอนก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะผมก็หลังจากที่เราโพสต์ไปแล้วนะผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์นะผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วว่าเป็นสาธารณะแล้วหรือยังนะผมก็ถ้าเกิดว่าสังเกตง่ายๆนะเป็นรูปโลกแบบนี้ก็คือจะเป็นสาธารณะให้แล้วนะผมให้เรากดไปที่ตัวเวลาตรงนี้นะผมแล้วเราก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนมาได้เลยนะฮะหลังจากนั้นเราก็นำลิงก์มาใส่ไว้ในช่องวางลิงก์ตรงนี้นะผม แล้วเราก็มาเลือกปริมาณกันได้เลยนะผมปริมาณก็คือตัวไลค์ที่เราจะใช้นะครับผมก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่50นะผมสูงสุดอยู่ที่100นะสำหรับตอนนี้นะครับผม เราก็สามารถเลือกได้เลยนะผมก็จะเลือกไปที่100ไลค์เลยนะผม100ไลค์ก็ใช้เพียงแค่40 บาทเท่านั้นนะผมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะฮะ นี่ครับผมหลังจากที่เรากดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะผมเราก็รอแค่เพียงสักครู่หนึ่งนะครับผมสำหรับตัวโปรแกรมนี้ค่อนข้างจะรวดเร็วนะเราสามารถมารีหน้าเฟซเราดูกันได้เลยนะผมก็จะขึ้นแบบเรียลไทม์ให้เราเลยนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะผมว่าสงสัยว่าทำไมไลค์เรายังไม่ขึ้นนะเราสามารถมาดูที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ได้นะครับผมก็ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะผมก็จะแจ้งทั้งเลขออเดอร์นะผมลิงก์ของเรานะฮะแล้วก็บริการที่เราเลือกใช้นะผมแล้วก็เราสามารถมาดูตัวสถานะของตัวโปรแกรมเราได้นะผมว่าโปรแกรมเรากำลังดำเนินการอยู่ขั้นไหนแล้วนะผมตอนนี้กำลังขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะฮะ แต่ว่าตัว Facebook เริ่มแจ้งเตือนมาแล้วนะผมนี่นะฮะมันก็จะค่อยๆขึ้นมาเลยนะผมก็ค่อนข้างจะรวดเร็วนะผมสำหรับตัวนี้นะแล้วก็เป็นคนไทยแท้ๆนะผมมีตัวตนกันจริงๆนะผมเราสามารถเข้ามาดูได้เลยนะฮะก็เนียนมากๆเลยนะครับผมสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะผมที่อยากจะขายของนะครับผมแล้วก็อยากจะได้ความเนียนของ Facebook ของตัวเองนะครับผมเพื่อแบบว่าใช้ในการ ขายของแบบเนียนๆนะฮะก็สามารถใช้ได้นะผมหรือว่าอยากจะเป็นเน็ตไอดอลนะครับผมสามารถมาเพิ่มยอดไลค์ของตัวเองได้นะผมแล้วก็ยังมีตัวโปรแกรมอีกมากมายเลยนะผมสำหรับเว็บ KMM อันนี้นะผมก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ